สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านลาด
วันนี้พวกเราจะพาไปดูห้องน้ำ
ในโครงการสุขาดีมีความสุข ไปกันเลยค่ะ
เมจิเมจิเมจิพอจะรู้ความหมายของป้ายนี้ไหมพอดีเราเห็นผ่านๆใน TikTok อ่ะ
อ๋อ รู้สิ รู้สิ งั้นเราไปดูความหมายกันเลย สะอาด ห้องน้ำควรมีพื้นที่ที่สะอาด และไม่มีความชื้นสะสม ควรทำความสะอาดห้องน้ำและฆ่าเชื้อแบคทีเรียอย่างสม่ำเสมอ
สบายใจทุกที พื้นผิวเรียบเนียนไม่มีคราบสกปรก สุขภัณฑ์เงางามน่าใช้ทุกอย่างห้องน้ำสะอาดสุขใจทุกคน มันเดินได้เข้าสวรรค์สดชื่น
สะดวก ห้องน้ำควรออกแบบให้เข้าถึงได้ง่ายสำหรับทุกคน มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอ
อาบน้ำสบายใจ รู้สึกสดใส ไร้กังวล กระเบื้องเงางาม ไร้คราบราร่องยาแนวขาวสะอาด ไร้คราบดำสุขภัณฑ์วาววับไร้คราบเหลือง ใช้แล้วรู้สึก สะอาดปลอดภัย ห้องน้ำสะอาด ไร้คราบราร่องยาแนวขาวสะอาด ไร้คราบ
ห้องน้ำควรมีพื้นที่ที่เพียงพอ ระบายอากาศได้ดี เพื่อสร้างความรู้สึก สบาย
แปรงฟันอาบน้ำสบายใจ รู้สึกสดใส ไร้กังวล
สุขลักษณะควรมีการเตรียมอุปกรณ์อนามัยด้วยนะคะ เช่น สบู่หรือน้ำยาล้างมือค่ะ แล้วก็ผ้าเช็ดมือด้วยนะคะ
สวยงาม ห้องน้ำควรมีการออกแบบที่น่ามอง สบายตา และมีความร่มรื่นครับ สะอาด สะดวก
สบาย
สุขลักษณะ
สวยงาม
ฝากทุกคนดูแล รักษา ความสะอาดด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ไร้กังวล